ไปแล้ว
แค่ เห็ดก้อยก้อยก้อยขม ก้อยขม มีอหย่างครับ มีเนื้อวัวเด้อ กับพวกเครื่องใน สดๆอันนี้สดๆโชว์เพราะ พริก น้ำพริกผง มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักหน่อยบ่มักบ่เผ็ดบ่ต้องใส่ ข้าวคั่ว เกลือ ผงนัว เฮ้ย อันนี้อะไร
น้ำตาลค่ะน้ำตาล
ตาลไม่ใช่ <laughs> ใส่น้ำตาล
ไม่ได้ค่าลงเลยค่าเต็มมากอ่ะ
คน
ขาดแค่คน ลูกยา ก็
นี่ครับ เอาละจะทายอะไร ใส่หอม หอมแดงหน่อย
ไอ้ลงอยู่เนี่ยถูกป่ะ แค่นี้โอลิเซนนะ
คนให้เข้ากัน เอาละ โอเค ชิม
แค่นี้โอลิเซนนะ
คนให้เข้ากัน
อ้าวเสร็จแล้ว
เอาละ
เอาไปซิมเอาไปซิมบัดนี้
แซ่บ
เอามาดูตรงนี้ นี่เลย
โอ้โห
ตับหวานเป็นไงบ้าง
ไงบ้าง
เผ็ดไป
โอ้โห
ตับหวานเป็นไงบ้าง
ไงบ้าง
เผ็ด